โอเค คุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะฮะ วันนี้นะคุณผู้ชมอาจจะมาบอกว่า สิ่ง ที่สำคัญมากๆ มากๆ <laughs> ในเกมนี้นะฮะ มันคืออะไรนะฮะ เราควรที่จะทำนะคุณผู้ชมไม่อย่างนั้น มันก็เล่นยากเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่ Aun Eat วันนี้เราอยู่กันใน Ultimate Legend Six Paths นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม มาเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าเกมกันมากกว่านี้นะคุณผู้ชมรบกวนคุณผู้ชมนะถ้าถูกใจหรือว่าชอบอ่านนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อให้ตัวเลขนี้นะฮะน่ารักมากยิ่งขึ้นนะฮะคุณผู้ชม <laughs> คืออันนี้ขอบ่นก่อนเลยนะฮะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตรงๆเลยนะเล่นยากกว่า Epic Treasure ถึงแม้ว่าแม่งจะเป็นค่ายเดียวกันก็ตามแต่มันเล่นยากมากๆนะฮะมัน ได้ตัวละครยากอะ่ะ จริงๆนี่พูดจริงๆคุณผู้ชมไอที่ตัวละครเยอะๆอย่างเงี้ย แม่งได้ยากมากนะฮะแล้วก็ทรัพยากรค่อนข้างที่จะหายากนะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะอันก็เลยมีทริคการฟาร์มของนะฮะเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีโค้ดใหม่มาด้วยนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ ซึ่งทริคที่อาจจะมาแชร์วันนี้นะฮะมันก็คือ quest ประจำวันของเกมนี้นั่นเองนะฮะ จริงๆแล้วเกมเนี้ย ค่อนข้างที่จะสำคัญนะ quest ประจำวันอ่ะจริงๆถ้าเป็น Epic Treasure มันก็มีนะ quest ประจำวันแต่คือเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะเพราะว่าทรัพยากรมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นแต่เกมเนี้ย นะยากนิดนึง <laughs> ก็ไม่นิดแหละนะฮะดูตัวละครที่อัพเนี่ยอัพสุดแล้วนะฮะได้แค่นี้แหละนะฮะ ทรัพยากรยังไม่พอนะคุณผู้ชมโอเค quest ประจำวันนะเข้าที่นี่นั่นเองตรงนี้นะฮะเป็น quest ประจำวันซึ่งมันจะมีให้ทำ11 quest นะฮะคุณผู้ชมมันก็โอเคอยู่นะโอเคเรามาที่ quest แรกเลยละกันนะฮะ quest ที่1กับ quest ที่2นะฮะก็คือให้เราไปสุ่มนะฮะแก้วถ้าเป็น Epic Treasure ก็เป็นแก้วใช่ไหมแต่ในนี้จะเป็นสุ่ม summon นินจานะฮะมันจะมีนินจากับ big นินจานะฮะ โอเคแป๊บนึงเข้าตรงนี้ดีกว่า ให้มาที่ตรงนี้นะฮะนี่มาที่ normal นะฮะเนี่ยเขาจะให้เราสุ่มนินจากับ big นินจานะฮะอย่างละครั้งนั่นเองอันนี้คือ quest ที่1กับ quest ที่2นะฮะ โอเคแล้วก็กดไปเลยแค่นี้แหละสุ่มวันละอันนะ <laughs> คุณผู้ชม ใช้สอยอย่างประหยัดนะเกมนี้หาทรัพยากรยากนะ โอเค นี่นะ ได้2 quest แล้วนะฮะโอเคต่อไปอันที่2อันนี้นะฮะ exchange ก็คือให้เรา มาตรงที่ coin ข้างบนตรงนี้นะฮะให้เราแลกเปลี่ยน2ครั้งนะจริงๆเราจะกดฟรีทั้ง2ครั้งเลยก็ได้เพราะว่ามันมีระยะเวลาเนี่ย7ชั่วโมงเอ้ย8ชั่วโมงนะและอีก8ชั่วโมงเราค่อยมากดก็ได้หรือว่าเราจะใช้วิธีอ่านนะฮะวิธีขี้เกียจนะคุณผู้ชม <laughs> กดใช้ทองไปแม่งเลยนะฮะโอเค นี่เราก็จะได้ quest ที่ 3 มาเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปนะฮะ quest ที่ 4 นะฮะเขาบอกว่า complete two mission นะฮะ ให้เรามาที่ world นะคุณผู้ชมแล้วมาที่ตรงนี้นะฮะ mission ตรงนี้นะฮะอันนี้ให้เราทำไปเลยนะฮะ ทำไปเหอะนะฮะมันได้ quest แล้วก็ได้ของด้วยนะฮะเอาจริงๆอันนี้ก็คือ ที่ฟาร์มของอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ฮ่าอย่าได้แคร์กดไปเลย โอเคโอเคคืออะไรวะนี่นะฮะอันนี้ให้เรา complete ไป2อันนะฮะ โอเคนี่ได้2อันแล้วความจริงเราได้หมดนั่นแหละ <laughs> กดไปเหอะเยอะๆเลยนะฮะ <laughs> โอเคกดไป เรียบร้อยอีก2อันเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะฮะ mission สำเร็จไปแล้ว2อันตามที่ quest ประจำวันได้กำหนดไว้นะฮะ ไหนวะ นี่ไงอันที่4เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่อันนี้นะฮะต่อไปอันที่5นะฮะอันนี้ให้เราเหมือนส่งของให้เพื่อนอะ5คนนะฮะส่งของขวัญส่งหัวใจให้เพื่อนตรงนี้นะฮะให้เรามาตรงที่ friend list นะฮะแล้วก็กดอันนี้ไปปุ่มเดียวเลยนะคุณผู้ชม <laughs> เสร็จ quest นี้ง่ายมากนะฮะคุณผู้ชม โอเคนี่นะเรียบร้อยละต่อไป quest ที่6นะฮะคุณผู้ชม Spin to Charm in Casino นะฮะให้เรามาที่ Lucky Spin นี้นะฮะคุณผู้ชม แล้วก็มาที่ Lucky Spin ตรงนี้โอเคเนี่ยมันให้เราหมุนนะฮะอย่างน้อย2ครั้งนั่นเองนะฮะ โอเคครั้งที่แรกเราได้อะไรจ๊ะ โอเค <laughs> ได้เงินนะขอบคุณมากสำคัญก็ได้วะ แต่ความจริงอยากได้หินเขียวมากกว่ารู้สึกตอนนี้ขาดแคลนมากนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ Lucky Spin 2อันนะฮะ นี่ ต่อไปนะฮะให้เราเหมือนอัปเดตชุดของเราอ่ะ3อันนะฮะคุณผู้ชมให้เราเข้าตรงที่ store นะฮะนี่นะฮะให้เราอัปเดตอะไรก็ได้3ชิ้นฮะจะเป็นชิ้นถูกชิ้นแพงก็ได้นะฮะแล้วก็ชิ้นที่3เอาเป็นอะไรดีเอารองเท้านี้แล้วกันนะ โอเค เรียบร้อย มาเสร็จไปกี่ quest แล้ววะ1 2 3 4 5 6 7โอเค7 quest แล้วนะฮะ quest ที่8นะให้เรา challenge 3 battle in arena นะฮะก็คือให้เราไปที่ arena นะฮะแล้วก็ ท้า challenge กับคนอื่นนะฮะ3ครั้งนะฮะคุณผู้ชม มา <laughs> quest นี้ค่อนข้างที่ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะแล้วก็ความสามารถในการกด refresh หาศัตรูที่อ่อนแอกว่าเรานะ <laughs> แม่งแบบใช้วิธีการนี้แหละ พลังโจมตีแค่ 6,000 ของเรา 50,000 อ้าว 80,000 แล้วนี่ว่าโอ้ยตายแล้วโอเค กดไปเลยมา เราบ่ยันอยู่แล้ว กดไปสู้เขา เอาจริงนะ คุณผู้ชมสำหรับเกมนี้อันคิดว่าแอนิเมชันน่ะ movement ต่างๆของตัวละครน่ะทำได้ดี กว่า Epic Treasure ค่อนข้างมากนะฮะ ภาพแบบสวยมาก ติดแค่ว่าทรัพยากรมันหายากไปอีกนิดนึง <laughs> จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะฮะ แต่ movement แบบตัวละครเนี่ยอันว่า น่ารักและดู smooth กว่า Epic Treasure เยอะเลยนะฮะคุณผู้ชม โอเค มาศัตรูตัวที่2นะฮะ เราจะไปลุมตื้มฮินาตะกันนะ <laughs> ฮินาตะเลเวล100นี่ตีไปเลยนะฮะ โอเค ตัวละครแนะนำนี่ก็เอาจริงๆ ตัวละครแนะนำของเกมเนี่ยก็ พอมีอยู่บ้างนะ เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกนะฮะคุณผู้ชม ตีไปสู้เขาทำไมฮินาตะมึงถึกจังเลยอะ <laughs> สังเกตแบบภาพอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอ่านเป็นติ่งนารูโตะวะก็เลยแบบเห็นดีเห็นงามด้วยทุกอย่างนะฮะ โอเค สู้เขาโอเค เรียบร้อย มา ถ้าอีกคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เฮ้ย เราอยากได้คีบะคุณผู้ชม ถ้าเราได้3ตัวของคีบะนี่เราสามารถเอาไปแลกซึนาเดะได้นะ เกมเนี้ยเดี๋ยวอันจะมีทำคลิปนะฮะ ระหว่าง Epic Treasure กับ Legend นะ อันนี้ spoil ไว้ก่อนเลยนะ แบบความเหมือนกับความแตกต่างของ2เกมเนี้ยมันยังไง คือบางคนบอกว่า เอ้ย Ultimate Legend แม่งก็เหมือน Epic Treasure อันตอบเลยนะว่าไม่เหมือนนะฮะ อันนี้พูดจริงๆเลย มันมีบางอย่างที่แตกต่างกัน แล้วก็บางอย่างที่ดีกว่า แต่บางอย่างที่แย่กว่าก็มีนะฮะคุณผู้ชม ต่อไปอันนี้นะฮะ ให้เราทำภารกิจเหมือนเก็บหีบ2ครั้งนะฮะ ให้มาตรงที่ไอ้ตรงนี้นะฮะอุ๊ย ขอโทษ คืออะไรวะเนี่ย แล้วก็เก็บหีบอย่างน้อย2ครั้งนะฮะ ซึ่งก็ <laughs> เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม รออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อนะฮะ ภารกิจต่อไป อันนี้ ชนะ2ครั้งแคมเปญเหรอ ใช่ไหมอ๋อ ตรงนี้ใช่ปะ โอเค ให้เรามาที่ World นะฮะ แล้วก็มาที่ Event ตรงนี้นะฮะ นี่นะ ให้เราชนะ2ครั้งนะฮะ จะเป็นอะไรก็ได้นะ ซึ่ง อันขอเป็นอันนี้แล้วกันนะ หินม่วง โอเค ชนะ2ครั้งไปเลยละกัน แล้วเราจะชนะแบบเผื่อๆนะคุณผู้ชม 6ครั้งไปเลย เพ <laughs> ราะมันชนะได้มากสุด6ครั้งแล้วมันก็ฟาร์มได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดฟาร์มได้อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม มันแบบไม่ได้แบบมาแล้วแบบเกิดประโยชน์น้อยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ มันก็มีประโยชน์ของมันนะเว้ย ถึงแม้ว่า <laughs> มันจะน้อยนิด แต่ก็มีประโยชน์แหละนะฮะ โอเค ส่วน quest สุดท้ายนะฮะ คือ get คืออันนี้ก็คือจุดแตกต่างของ Epic Treasure กับ Legend นี้นะฮะ Ultimate Legend นะฮะคุณผู้ชม คือมันจะมีปุ่มคลิกเนี้ย มาให้เหมือนแบบ ให้เราแบบได้สมบัติเร็วๆอ่ะคุณผู้ชม เราจะต้องกด1ครั้งนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ได้แล้ว นี่ โอเค แล้วก็ไอ้ quest เก็บสมบัติได้หรือยังวะ ผ่านไปกี่นาทีแล้ว น่าจะได้มั้ง โอเค นี่นะ รอบ2 แค่นี้ จบคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมพอเราผ่านไป 11 quest แล้วนะฮะ เราก็จะปลดล็อกเลยนะ complete all quest นะคือเราทำ quest เสร็จหมดแล้วทั้งหมดเลยนะฮะ เราก็จะเคลียร์ทั้งหมดแล้วก็ได้ VIP EXP มาด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือของทั้งหมดที่เราได้นะฮะ นี่ได้ตั๋ว arena นะฮะ ได้ เพชรเอ้ยได้เงินนะฮะ แล้วก็ได้ lucky spin มานะฮะ ได้เงินอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ lucky spin อีกนะฮะ แล้วก็ได้ทองด้วยนะฮะ หลักๆแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมได้ทองได้บัตร arena ได้ lucky spin อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆทองเกมเนี้ยค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่นะ จริงๆ โอเค เอ้ย เราได้ของขวัญ นี่นะ ได้ของขวัญนะฮะ เอ้ย ขึ้นเลเวล VIP 2นี่ว่าก็เลยได้ของขวัญใช่ไหม โอ้ยตายแล้วเราอยู่ VIP 2แล้วเหรอเนี่ย ถ้าเราอยู่ VIP 3นะฮะ เราสามารถปลดล็อกพวกแบบอะไรหลายๆอย่างได้นะ มันจะแบบปลดล็อกแหละ นะฮะ โอเค และนี่ก็คือจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของเกมนี้นะฮะคุณผู้ชม และท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามีโค้ดมาให้คุณผู้ชมนั่นเองนะฮะ นั่นได้แก่โค้ดนี้นั่นเอง นี่ ใช้ได้ถึงวันอาทิตย์นี้นะฮะคุณผู้ชมไปกรอกเลยนะฮะ เดี๋ยวอ่านกรอกด้วย <laughs> ให้มาที่อีเวนต์นะฮะคูอีเวนต์เนาะ แล้วก็มาที่ Exchange Gift นะฮะ ซึ่งนี่ตรงนี้ คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าใครที่แบบมันไม่ได้ขึ้น Exchange Gift มาให้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ แล้วแบบมันจะต้อง ผ่านการทดลองเล่นไปก่อนสักระยะหนึ่งนะฮะ มันถึงจะขึ้น gift code อะไรพวกเนี้ยที่ใส่มาให้นะฮะคุณผู้ชม มา <laughs> เนี่ยมันโค้ดเนี่ยเกมเนี้ยใส่ยากใช่ไหมมันไม่ได้เป็นคำศัพท์อ่ะ นี่อุ้ยได้โอเคอยู่นะ ได้ คัมภีร์มาในการสุ่มด้วย โอเค เลิศเลิศเลิศนะฮะ ไป โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้อ่านด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย